เอ้ยแก้มน้องปิงสิงแก้มสาวหมอลำปิงสิงแก้มคนผู้ฟังกับปิงสิงหลังจากเมาจากวิ่งกะลุกนางทรงมง เหลียวไปเห็นแม่โขงไอ้ต่อไก่ไข่ลันเหลียวไปเห็นเหล่ากันละนึกหนักในข้อเหลียวเห็นสอลอถอมันเสียวใส่วืดวาดเหลียวเห็นกวางหางขาดละขนลุกขนพองเหลียวไปเห็นหงทองใจมันเต้นตึกตักโอ้ยฟาดมึงได้จักกักคือสีซืนมื่นตาด้อยหนองนอจากกันมาตั้งแต่ข้าวกุงข้อหักเดี๋ยวนี้ยังคืดอยากบ่เปิดนายไงงงยามมีเงินน่ะผมกินแม่โขงไว้จำเบียร์ตบตูดบ่มีเงินแล้วก็ลูดลงมากินเหล้าขาวคิดถึงข้าวมันจูนบ่มีคนมามองเห็นยาดองกาเสือเงินก็เหลืออยู่สองเล็กเข้าไปเต็กซ้ำสองเสียงเมียห้องมาดายวนวอน และเวลาเด้อนั่งผู้ใส่ดิ่งบับบับผู้ยิ่งดิ่งขึ้นหับหมูหากินสูเดี๋ยวเบิ่งหูสั้นปั่นกระต่ายบอกว่าทั้งสองฝ่ายดีเสมอกันเพิ่นว่าพาผู้ข่อยสิว่าเหล็กแปรเพิ่นว่าแห่ข่อยสิว่าปุ่มปานขั้นวานลงน้ำขี่กลัวผ้าจมเพิ่นว่านมข่อยสิว่านางสวดขั้นเพิ่นว่าหนวดข่อยสิว่าคนข้างเพิ่นว่าทางข่อยสิว่าดินเกียงขั้นเพิ่นว่าเมี่ยงข่อยสิว่าสิงไทยขั้นเพิ่นว่าไทยข่อยสิว่าไม่คดเพิ่นว่าหมดข่อยสิว่าแมลงเพิ่นว่าจ้อยแข็งข่อยสิว่าเอ็นขึ้นสีหน้านวลข่อยส่วนหีใหญ่นักเลงยาน
เออเออตบมือตบมือ เออเออ เออ ทำถึงจะไปดิ โอ้ม่วนครับม่วนครับ
สอยพี่น้องฟังสอยสอยบาดฟังสอยอ้าวผู้สาวจำน้อยมาฟังสอยเด้อ สอยสอยหน้าบ่มีขนแขนก็บ่มีขนขาก็บ่มีขนไก่หีคนนั่นดำปื้อ
ครับโอ้นี่ครับหมอลำสมทินเป็นหมอลำประจำอ่าบัวพันธุ์ทั้งโสนี่บ่ครับ
เออผมไปน้ำสายันเศร้าครับ
โอ้นึกว่าเป็นหมอลำดองประจำ บัวพันธุ์ทั้งโส
ครับ
เป็นปลาสมทินในลำนี่โอ้ยบัวพันธุ์ทั้งโสดังกว่านี้แล้วสิเนาะ <laughs> นี่ครับเตรียมก็พร้อมแล้วตึ้งๆกับเตรียมก็พร้อมสันเศร้าเฮ็ดยังสันเศร้านี่ น้ำพวกมันตู้แขนมัน สวัสดีครับแม่เจี๊ยบกับน้องวันครับสวัสดีครับ เอาผู้นี่ล่ำเด้อครับหมดแรงครับเห็นว่า <laughs> อาจารย์โนดว่าผู้นี่ล่ำหมดแรงอาจารย์โนดว่าเป่าแค่ไหนนะ <laughs> มันมวนครับนี่คือสถานที่หลังเวทีครับหลังเวที แล้วผมจะได้สด ภาคอากาศให้เบิ่งครับ เราจะได้สดภาคอากาศให้ชมนะครับ โดยการใช้โดรนครับนี่ครับ เออ มาหอดกลับมาหันน้ำเป๊ปซี่ก็เบิดเนาะ <laughs> โดนละกินบ่นี่ ครับแล้วจะบินโดรนไลฟ์สดให้ดูครับอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายันซาว Channel และก็ช่อง YouTube ผมเองครับสายันทองสวัสดิ์ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูอีกครับผม